สวัสดีนะจ๊ะ FC จ๋า มีใครบ่นหาตาโต้นะ นี่ไง กลางคืนไม่ได้หลับได้นอนนะจ๊ะ ต้องไปเฝ้า FC หลายๆบ้านนะจ๊ะ ขอนอนหน่อยนะ FC จ๋า ดูสีสิ เหมือนเสือดาวเลย ลายเหมือนเสือดาวเลย กลางคืนไม่หลับไม่นอน ทาสก็จะกวนแล้วจ้ะ ตาโต้ ไม่ตื่นจ้ะ หลับสนิท อ๋อ มีพลิกได้ด้วย หลับสนิทนะจ๊ะ มีความน่ารักนะจ๊ะ ใครคิดถึงตาโต้อย่ากดข้ามสปอนเซอร์นะจ๊ะ ถ่ายให้ชมแล้วนะ มี FC บ่นว่าไม่เห็นตาโต้เลยใช่ไหมล่ะ จัดให้นะจ๊ะ คลิปนี้นะจ๊ะ ใคร love ตาโต้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งไว้นะ เดี๋ยวจะลงตาโต้ให้ชมบ่อยๆนะจ๊ะ ตาโต้เองนะจ๊ะ FC อย่าเพิ่งลืมกันนะจ๊ะ ตาโต้มีความง่วงจ้ะ เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นจ้ะ ดูสิ ไม่ตื่นจ้ะ หลับสนิท หลับตาสนิทกริบกริบ หนวดหนวดหน้าตัดเนาะ ตัดหนวดทิ้ง เมียว มีความเป็นแมวนะจ๊ะ โอเคจ้ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะจ๊ะ ทาสจ๋า กวนเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นจ้ะ มีความง่วง โอเคจ้ะ ไปแล้วจ้ะ ชมความน่ารัก จนจบคลิปนะจ๊ะ บ๊ายบาย